ห้องนอนแบบนี้มีแค่คนระดับ top เท่านั้นไปทัวร์ด้านในพร้อมๆกันเลยค่ะ มาเลยค่ะ ดูเลยค่ะ สวยหรูหรา ดูเรียบง่ายมาก การตกแต่งที่คลาสสิกแบบมีสไตล์แบบนี้ มีแต่คน top top high-end เขาชอบนอนกันนะคะ สังเกตไหมคะว่าการตกแต่งสีสันต่างๆ นั้นแบบงดงามลงตัวกันมากเลยทีเดียว น่านอนน่านั่งอุ๊ย อดใจไม่ไหวแล้วนะคะเนี่ย อยากจะหลับไปเลยนะคะ ดูสิคะ โอ้โห นุ่ม ดูอบอุ่น ดู น่านอนกันมากเลยทีเดียวค่ะ แอบไปดูที่ตู้เสื้อผ้ากันบ้างว่ามีอะไรอีกบ้างในตรงนั้นปะเดี๋ยวเข้าไปดูกัน ด้านในของตู้เสื้อผ้านะคะ ก็จะเป็น walk-in closet นะคะ ก็จะเห็นว่าเป็นสีค่อนข้างที่จะคลาสสิกลงตัวกับทั้งหมดในการตกแต่งของห้องนี้นะคะอุ้ยยังมีหมวกน่ารักอีกด้วยดูสิทุกคนดูสิอุ้ย test ก่อนนะคะ ว้าย น่ารักไม่เบาเลยทีเดียวค่ะ อ้าวฝั่งทางนี้นะคะอุ้ยมีกระเป๋าด้วยนะคะกระเป๋าบลูเบอร์รี่ สไตล์คนอังกฤษล้วนๆผู้ดีผู้ดีค่ะคุณคะ มีสายรัดด้วยนะคะโอ้โหแบบ ของบลูเบอร์รี่ว้าย มีอยู่สองอันเชียวเอาฝั่งตรงนี้มีชุดที่สวยหรูด้วยนะคะ คุณมาดูมาทางนี้ได้เลยค่ะเอา วาง หมวกก่อนนะคะ ไม่ค่อยเข้ากันกับชุดไง ก็เลยวางไว้ ไม่งั้นเอาไปแล้วค่ะ วางกันแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูฝั่งตรงนี้มากนะคะ มีชุดสีสวยแบบ เลิศหรูมาก โอ้โห คุณมาดามทั้งหลายนะคะ ดูดิ โอ้โห ดู คุณ ชุดราตรีสวยงามสง่ามาก ดูดิ เลิศอลังการงานสร้างเลยล่ะค่ะ เรียบหรูดูแพงขนาด มีชุดอื่นอีกไหมคะ เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนเนาะ ไอ้ ดูดิทุกคน ว้าย สวยงามนะคะ ดูดีของตุ้ง น่าใส่เชียวอ่ะ แต่ยังใส่ไม่ได้ปีนี้อ่ะ10 โลต้องขอลดก่อน เดี๋ยวก็กลับมาใส่ใหม่นะ ห้อยตรงนี้ไว้ก่อนนะคะ กระโปรงกระเป๋าก็ดูคลาสสิกมากนะคะโอ้โหคุณผู้หญิง ห้องนี้สำหรับ มาดามโดยเฉพาะ คือมีแต่ชุดผู้หญิงที่ตกแต่งไว้ตรงนี้ เอ้า มาดูห้องน้ำที่หรูหราน่าอยู่กัน น่าอาบกันทางนี้เลยค่ะ โอ้ ฝั่งทางนี้นะคะ เป็นท็อปหินอ่อนแท้ 100%การันตีชัวร์ค่ะ 100%อันนี้ดูเรียบหรูดูแพงมากนะคะ สังเกตไหมคะการตกแต่งสุขภัณฑ์นะคะ ก็เป็นแบรนด์ของฮาฟเล่นะคะ ฝั่งนี้ดูสิประตูมือจับ โอ้โห ดูแพงมาก ดูสิคุณ สีทองแบบใหญ่เบ้อเร่อเลยอะ แล้วตรงกระจกอะบานสไลด์ตรงนี้นะคะ ที่กั้นอาบน้ำน่ะทำเป็น double glass ด้วยนะ คุณสมบัติของ double glass นั่นก็คือแข็งแรงและทนทานค่ะ อันนี้เวลาที่เด็กๆมา เล่นกับคุณพ่อคุณแม่ในห้องน้ำหรือมาอาบน้ำด้วยกันคือไม่ต้องกลัวเลยค่ะ แข็งแรงมากๆ ทุบให้ดู <laughs> มาค่ะ ฝั่งตรงนี้นะคะ ที่จริงอ่ะค่อนข้างที่จะ กว้างขวางโอ่งโถงมากนะ แล้วตรงนี้สามารถ วางจากุซซี่ได้ด้วยนะคะ ที่เราไม่ได้วางโชว์ไว้ตรงนี้เราไม่รู้ว่าสเปคของเจ้าของบ้านหลังเนี้ยชอบแบบไหนสไตล์แบบไหนก็เลยอยากให้เจ้าของบ้านหรือคุณมาดามนะคะ เลือกด้วยตัวของตัวเองแล้วนำอ่างจากุซซี่มาวางไว้ตรงนี้ทางโครงการก็ติดระบบน้ำไว้ให้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเป็นไงบ้างทัวร์ห้องนอนหรูหราของคน top ๆกัน คุณคิดว่าห้องนอนในลักษณะแบบไหนที่คนรวยเขาชอบนอนกันก็คอมเมนต์กันมาด้านล่างกันได้เลยนะคะ